ถ้าจะให้ คอยตามเหมือนเหมือนกับว่าจะคอยตามมติของพระอาจารย์ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าออกไปสมาทานประพฤตินอกวัดเนี่ยนะต้อง ต้องสี่รูปขึ้นไปสมาทาน สมาทานกับทุกรูปสี่รูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือคือถ้าโทษว่าหรือไม่ต้องออกนอกวัดหรอกอยู่ในอยู่ในวัดนี่แหละนะพอดีเรามีกิจกรรมอย่างเนี้ยนะนิมนต์พระอาจารย์กรรมมาทั้งหมดเลยนะเพื่อจะอนุเคราะห์ผู้ประพฤติปริวาสก็นิมนต์มาหมดเลยผู้เป็นอาจารย์กรรมก็สมาทาน สมาทานก็ก็ได้เรียกว่าสมาทานหมดทั้งวัดเลยทั้งทั้งทุกทุกรูปเลยแต่จริงๆก็ก็สำเร็จก็เป็นก็เป็นได้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆเนื้อความนั้นเนี่ย สำเร็จได้ด้วยองค์เดียวก็ได้สมาทานองค์เดียว นะครับแล้วก็เก็บก็เก็บกับองค์เดียวก็ได้
คือคืออย่างนี้อาจารย์ อ่าทำให้สงสัยว่าทำไม ตอนออกไปข้างนอกสมมติว่าสมาทานแต่สมาทานอ่าอย่างมานัตนี่ต้องใช้สี่รูป
ครับ
อ่าเวลาออกไปสมาทานข้างนอกอ่าใช้ใช้สี่รูปแล้วถ้าบังเอิญบอกว่าถ้าถ้าบังเอิญบอกว่าสมาทานกับรูปเดียวก็ได้แล้วทำไมต้องพาไปสี่รูปด้วย
อ๋อ คำว่าสมาทานกับรูปเดียวเนี่ยหมายถึงว่าเริ่มที่จะประพฤติวัดคือสมาทานเนี่ยรูปเดียวก่อนก็ต้องมีต้องมีพระรูปหนึ่งหรือสี่รูปขึ้นไป แต่ว่าคำว่าสมาทานเนี่ยสมาทานกับรูปเดียวก่อนแต่ว่า อยู่บอกวัดคนที่อยู่ประพฤติให้เราประพฤติวัดเนี่ยเนี่ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ต้องต้องสี่รูป
คือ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 ในวัด คือคือแบบในวัดเราต้องมีสี่รูปขึ้นไป
ที่จะสมาทานที่ที่จะอยู่ประพฤติวัด
ที่ที่จะอยู่ที่จะอยู่
อยู่เป็นอาจารย์กรรมให้เราสี่รูป
ก็แสดงที่เราเอาพาต้องพาไปสี่รูปเนี่ยเพราะว่ามันมันต้องประพฤติวัดตรงนั้น
สี่รูปต้องเอาอาจารย์กรรมสี่
สี่รูป
แต่เราแต่เราสมาทาน
รูปไม่งั้น ไม่งั้นก็จะประพฤติในคณะพร่องไง
แต่เราสมาทานรูปเดียวก็ได้แต่อย่างน้อยสมมุติว่า
ครับ ครับ
เรามีอยู่ห้ารูปใช่ไหมครับตรงเนี้ย
ครับ
แต่คือเป็นอาจารย์กรรมสมมติว่าผมเข้าก็ต้องมีสี่รูป
สี่รูป
ถ้ามีสามรูปก็ประพฤติมนัตไม่ได้
ไม่ได้แค่นั้นเองแต่เมื่อประพฤตินั้นน่ะแต่เมื่อสมาทานเนี่ยประพฤติสมาทานกับรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียกสงฆ์มานะครับแต่ก็ให้คือสี่รูปรวมกันเขาก็เรียกว่าสงฆ์ขึ้นไปมังสังโฆนั่นแหละ นะครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องเวลาประพฤติเนี่ยเวลาสมาทานเนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องมังสังโฆใช่ไหมมานะตังสมาธิยามิเลยแต่ในรูปเดียว นะแล้วก็แต่ว่าเพื่อจะอยู่ให้ประพฤติให้เราเต็มเนี่ย ท่านก็บอกว่าสี่รูปขึ้นไปนะครับไม่เอาสี่รูปขึ้นไป คือลัทธิเฉกของมานัตมันก็มีอยู่สี่แค่นี้อย่าประพฤติในคณะที่มันพร่องแค่นั้นเอง นะนี่คือความแตกต่างของมานัตกับปริวาสเท่านั้นเอง ในการลัทธิเฉกประพฤติในคณะพร่องก็ก็บรรยายไปแล้วบอกไปแล้ว นะครับ จึงจึงไม่มีคำว่าสมาทานในทุกรูป นะมีแต่คำว่าต้องบอกวัดทุกรูปแม้ว่าแม้ในอุโบสถ ในกรรมในในวาระต่างๆ
วันก่อนนี้อาจารย์วรพจน์เป็นคนถาม ที่ว่าพระที่ประพฤติ วัดอยู่แล้วเนี่ยต้องเก็บวัดไหม
ในในการลงอุโบสถ
ไม่ใช่กำลังจะสวดปริวาสให้ภิกษุรูปหนึ่ง
ได้ครับผมบอกว่าเพราะว่ามันมีคณะเกินอยู่แล้ว
อ่า
เข้าเข้าได้
แต่ถ้าหากว่าคณะพร่อง
ก็ต้องเก็บวัด
เอาอ่าก็ต้องเก็บ
ครับผม ครับ ทีนี้พระอาจารย์ถามว่ามันมีพยัญชนะในในบาลีว่า ต้องบอกในโรงอุโบสถด้วย ในอรรถกถาท่านเข้าใจว่าคำว่าบอกในโรงอุโบสถหมายความว่าในวันทำอุโบสถเนี่ยพระต่างถิ่นท่านเข้ามาสำหรับผู้ผู้มานัตนะครับพระปริวาสก็ดีมานัตก็ดีแหละนะที่ไม่ได้เก็บวัดเนี่ย พระต่างถิ่นเข้ามามาลงปฏิโมกข์กับเราเนี่ย เราไม่ได้บอกท่าน ในขณะนั้นแต่ว่าพอลงอุโบสถเสร็จ ท่านก็บอกพระปริวาสที่ที่ไม่ได้เก็บวัดพระมานัตที่ไม่ได้เก็บวัดที่เข้าฟังปฏิโมกข์นั้นเนี่ยก็ก็เลยบอกวัดกับพระที่อาคันตุกะที่เข้ามา ทำอุโบสถกับเรา อันนี้อาจารย์คาถาขยายอย่างนี้ จึงชื่อว่าบอกในวันอุโบสถ นะครับ คำว่าบอกในวันอุโบสถหมายเอาคำอย่างนี้คือภิกษุเจ้าถิ่นรูปอื่นมาที่เรายังไม่ได้บอกก็เลยต้องบอกในวันอุโบสถเพื่อชำระ ความ เพื่อให้ศีล ลาติลติเฉดของเราไม่ขาดนั่นเองนะครับ
อีกกรณีหนึ่งพระที่ประพฤติวัดด้วยกันต้องบอกไหม
พระประพฤติประพฤติวัดด้วยกันต้องบอกด้วยกันด้วยบอกกันและกันด้วย นะครับ และรูปก็ต้องบอกฟังกันและกันด้วยในในร้อยร้อยรูปนั้นนะครับ นี่แค่นี้
อาจารย์ครับสมมติว่า อ่าประพฤติมานัตมันรัตติเฉทใช่ไหมครับ แล้วทีนี้พอพอพอออกกับพานไปแล้วเพิ่งนึกได้เงี้ยกลับมาขอมานัตใหม่ได้ไหมครับไม่ต้องอยู่ปริวาสละ
ประพฤติมานัตแล้วมันรัตติเฉทแล้วก็เราก็ทราบว่ามันรัตติเฉทแน่นอนแล้วก็ไปออกคำพานใช่ไหม
ยังยังไม่ทราบครับพอออกไปแล้วค่อยทราบอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนั้นก็
ก็ กลับมาขอมานัตใหม่เลย ไม่ต้องเข้าปริวาส
ใช่ใช่ใช่มาขอประพฤติมานัตใหม่เพราะว่ากรรมไม่สำเร็จ ก็ได้ชื่อว่าเป็นมานัต เป็นมานัตตาจาริกะเหมือนเดิม
สมมติว่า อ่าอยู่ปริวาสเดือนหนึ่งแล้วทีนี้พอประพฤติมานัตมันผ่านไปหนึ่งราตรีอย่างเงี้ย พอ
ครับ
ออกกับพานไปแล้วค่อยมารู้ทีหลังว่ามันขาดหนึ่งราตรี
รู้ทีหลังว่าขาด ไม่รู้รู้รู้ว่าขาด
อาจจะมาดูกล้องก็ได้ดูกล้องแล้วเห็นว่ามีมีพระเข้ามาแล้วออกไปประมาณเนี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับผมก็พวกมาทำใหม่เพราะว่าตอน ตอนที่เรา ขออภานเนี่ยเราสมาทานวัดใช่ไหมครับอาจารย์ สมาทานวัดนะมานะตังสมาธิยามิวัดตังสมาธิยามิแล้วก็บอกวัดบอกวัดเสร็จก็ขออภานใช่ไหมนั้นเราเป็นผู้ชื่อว่า ยังเป็น ท่านให้ความหมายว่ามันเราเป็นผู้ชื่อว่าเป็นมนัตตาจาริกาอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่เขาชอบสงสัยในกลุ่มพวกเราเนี่ยเวลาอภานเสร็จท่านขอเก็บวัด นะ ทำไมถึงขอเก็บวัดเพราะว่า เผื่อกรรมนั้นมันออกไม่ดี ท่านจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สมาทานมานัตอยู่พอไป พอไปสมาทานมานัตพอได้ชื่อว่าเป็นผู้สมาทานมานัตอยู่เนี่ยไปต้องอาบัติซ้ำอีกก็เรียกว่าต้องในระหว่าง อย่างนี้นะครับต้องระหว่างหลายครั้งหลายครั้งอันนี้ ท่านบอกว่ายิ่งจะทำให้เป็นกรรมที่มันยาวเกินไป นะ ก็เลยท่านก็บอกว่าเอ๊ะสงสัยผมเก็บออกกำพานแล้วเก็บ บางคนนะบางคนมี นะผมก็เคยทำ เคยทำอย่างนี้แต่ว่าผมไม่เคยเจ็บหรอกผมคิดว่า ผมอยู่เต็มแน่นอนไม่ ประพฤติไม่ขาดแน่นอนพอออกออกกำพานแล้วเนี่ยผมไม่เก็บแต่บางท่านบอกผมขอเก็บ ขอเก็บก็ไม่เป็นไรเรื่องของท่านตามสบาย นะแต่ผมไม่เก็บ เพราะว่าผมออกดีแล้ว นะแต่ถ้าผู้ที่มีความสงสัยบอกว่า ได้ขอเก็บเพราะว่าเผื่อมันจะขาดอาตีอะไรบ้าง นะหรือว่าพระที่มานั่งอันดับให้เราตอนออกกำพานมีปาราชิก สักครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะ <laughs> นะไม่เป็นอันออกเลยอย่างนี้ท่านก็เลยบอกขอเก็บวัดไว้ว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างอย่างที่ผมของของผมขออติเรกปักขะใช่ไหมครับคือเกินปักหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็น มันมันมันถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจะอยู่แบบว่าเกินเกินไปแบบว่ายี่สิบเก้าวันอย่างเงี้ย
ได้
มันเป็นมาสาไงแต่ว่าเราบอกว่าอติเรกปักขะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าประพฤติประพฤติอ่ามานัตมัน มันไม่มันลัทธิเขตใช่ไหมครับแล้วทีนี้ ก็พอผมผมไป อาพานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่านึกขึ้นได้ว่าเราอยู่ปริวาสไม่ครบจะมาต่อตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้เหมือนกันเพราะว่า
ได้เหมือนกันใช่ไหมก็นับวันไปต่ออีกครับ
ใช่ใช่ นะครับคือ ปริวาสมานัตก็ก็มีความสำคัญเหมือนกันหมายความว่าท่านขอสามวันในการสังฆกรรมขอสามวันแต่ท่านอยู่แค่สองวันเองอย่างเนี้ย
ครับ อ๋อ
พวกคิดว่ามันคิดว่ามันครบ
ผมอยู่ผมอยู่สามวันผมอยู่สามวันครบ แต่มานัตมันไม่ครบ
ไม่ครบก็ต้องมาขอมานัตใหม่
แต่ว่าไม่ใช่ครับพอพอออกไปแล้ว
ก็ต้องก็มาอยู่มานัตใหม่
ไม่พอออกกับพานไปแล้วผมจะมาอยู่ปริวาสห้าวันอย่างเงี้ย
เพราะปริวาสไม่ครบใช่ไหม
ครับนึกว่าปริวาสไม่ครบผมจะอยู่วันที่สี่ที่ห้าได้เลยไหมครับ
ไม่ต้องอยู่ใหม่
ได้ได้ได้ก็มาอยู่เพราะกรรมนั้นก็ก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน ก็มาอยู่ปริวาสใหม่ได้เลย
ก็อยู่แค่วันที่สี่กับวันที่ห้า
ครับครับอยู่ให้ครบ
สมมุติว่าวัน ครั้งแรกอยู่มาสามวันแล้วครั้งที่สองก็อยู่ที่สี่ที่ห้าแล้วก็ขอมานั้นแล้วก็ออกกับพาน
ครับก็มาอยู่ให้ครบแล้วก็
แสดงว่ากรรมที่ผ่านมามันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อแบบนี้ก็ได้
กรรมมันเสีย
แล้วในกรณี นัตติเขตมานัตหนึ่งราตรีต้องมาประพฤติใหม่หนึ่งราตรีหรือว่าต้องมาเริ่มหนึ่งใหม่
เริ่มไม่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 ได้เริ่มครับ ประพฤติใหม่ไปเลย
เริ่มหนึ่งใหม่ประพฤติใหม่
ครับ เริ่มเริ่มใหม่ก็คือเริ่ม สมมติว่าได้หกได้ห้าราตรีแล้วก็ประพฤติอีกหนึ่งราตรี
อ๋อ
หรือจะเผื่อไว้อีกสองราตรีก็ยังได้
มันไม่ต้องต่อ
เหมือนกับว่าท่านกำลังประพฤติมานัตอยู่สามวันมีธุระต้องต้องกลับวัดก็เลยเก็บวัดไว้ไปทำธุระกลับมาก็มาสมาทานใหม่ก็นับวันวันที่หนึ่งเป็นเป็นวันที่สี่ที่ห้าที่หกไปใหม่ได้
ไอ้ที่ไอ้ที่เริ่มใหม่นี่คือสำหรับพระที่ไม่ได้เก็บวัด
อ่าเริ่มใหม่หมายถึงว่า พวกขึ้นกรรมใหม่ไปเลยสมมติว่าออกกำพานไปแล้วครบเรียบร้อยไปแล้วไปเป็น คือ เรากำลังประพฤติปริวาสมานัตเนี่ย เราไม่ต้องอาบัติในระหว่างที่เราเก็บวัดไว้ของปริวาสก็ดีของมานัตก็ดีเนี่ยซึ่งซึ่งไม่ได้รับรวมเข้ากับปริวาสเดิมนะ เราคือตอนนี้สมมติว่าเราเก็บวัดประจานเก็บวัดตอนนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ไปต้องตอนเนี้ยไม่ชื่อว่าต้องในระหว่าง นะไม่ต้องชักเข้าหาอาบัติเดิมเป็นโมรยะปฏิกัสนาแต่อาบัตินี้ จะไปออกตอนไหนถ้าต้องในระหว่างปริวาสก็แล้วก็ไม่ปกปิดด้วยนะ ต้องในช่วงปริวาสก็ไปขอเข้ากับขึ้นมานัดพร้อมกันกับกับตัวที่ประพฤติปริวาสเลย
แล้วกรณีไหนถึงจะรู้ว่าไม่ปกปิดครับ
กรณีไหนก็ต้องและเปิดเผยยังไง
เปิดเปิดเผยสมมุติว่าเราปริวาสอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราจะรู้จะจะจะบอกว่าเราไม่ได้ปกปิดเลยได้ไหมครับ
ไม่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 ได้ต้องเปิดเผยเหมือนกัน
ต้องไปปลงเหมือนกันแหละ
ถ้าถ้าต้องในในระหว่างที่เราสมาทานแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่า เราก็ต้องเปิดเผยเหมือนกัน
เปิดเผยมัน
เปิดเผยเหมือนเหมือนเหมือนกันกับอาบัติต้นๆเลย
อ๋อ ต้องไปปลง
นะแล้วก็ชักเข้าหาอาบัติเดิม อาบัติใหม่ซึ่งต้องในระหว่างเนี่ยไม่ได้ปกปิดแต่ว่าก็ล้มอาบัติเดิม ล้มอาบัติเดิมก็มาอยู่ประพฤติใหม่สมมติว่าจะประพฤติสิบห้าวัน นะอาบัติเดิมประพฤติสิบห้าวันแล้วไปต้องในระหว่างในในสิบห้าวันนั้นนะนะก็ล้มล้มเลยสมมติว่าประพฤติมาแล้วได้ได้ได้สิบวันก็ต้องต้องในระหว่างนะก็ก็ต้องล้มชักเข้าหาอาบัติเดิมล้มสิบวันที่ ที่ ที่ประพฤติมาใหม่แล้วก็เอาหนึ่งวันที่เอาตัวใหม่ที่ไม่ได้ต้องที่ไม่ได้ปกปิดไว้นั่นนะ ยัดเข้าไปในรวมกัน
เอาแล้วเผื่อ
แล้วก็ประพฤติใหม่สิบวันขึ้นมาใหม่ประพฤติสิบจนถึงสิบห้าวันใหม่
แล้วเผื่อปกปิดนะครับต้องเอามารวม
ปกปิดก็ต้องกำมารวมใหม่แล้วก็ ให้กรรมใหม่ คือ ถ้าไม่ปกปิดเนี่ยไม่ไม่ต้องให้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 กรรมที่เป็นที่เป็นมูลยปฏิกัสนาไม่ต้องสวดใหม่ ไม่ต้องสวดสวดแค่ เขาเรียกว่าสวดชักก็หาอาบัติเดิมเฉยๆไม่ต้องสวดให้ปริวาสใหม่ มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นชื่อใหม่แล้วนะเนี่ยชื่อเป็นมูรยปฏิกัสนาปริวาสแล้วนะหลังจากเดิมที่เป็นปฏิชนะปริวาสพอต้องอาบัติในระหว่างเช่าก็หาอาบัติเดิมกลายเป็น มูรยปฏิกัสนาปริวาสไปแล้ว แต่ว่าอาการเดิมที่ต้องเดิมยังอยู่เพียงแค่ล้ม ล้มอาบัติเดิมที่เราประพฤติมาเนี่ยเรียกว่าอาบัติต้นเดิม แล้วเอาอาบัติใหม่ที่ต้องในระหว่างจะปกปิดหรือไม่ปกปิดถ้าปกปิดก็ปกปิดหนึ่งวันก็สวดชักก็หาอาบัติเดิม ใช่ไหมเอาอาบัติเอาอาบัติใหม่กับอาบัติเดิมมายัดเข้ารวมกันใหม่แล้วก็สวดปริวาสให้ใหม่มันจะมีสวดกรรมวาจาสองครั้งถ้าคุณปกปิดนะนะ ปกปิดวันในในในวันต้องต้องในระหว่างเนี่ยคือสวดชักก็หาอาบัติเดิมแล้วก็สวดให้ปริวาสเป็นชื่อกลายเป็นชื่อใหม่ไปเลย จากปฏิชนะปริวาสมาเป็นมูรยปฏิกัสนาปริวาสแล้ว แต่ว่าก็อาศัย อัพต้นอาบัติเดิมนั่นแหละเป็นเป็นตัวเป็นตัวประพฤติ
คือเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อสงสัยว่าต้องอาบัติตอนตอนปริวาสหรือมานัตนี่ต้องบอก
ต้องบอกครับต้องบอกเปิดเผยเหมือนกันเลยเปิดเผยนะครับเปิดเผยเพื่อจะ ทำกรรมได้สะดวกขึ้นเพื่อไม่ได้ยืดยาวมากขึ้น ถ้าปกปิดไว้ก็ สมมติว่า ทำกรรม กรรมเดิมคุณทำหนึ่งเดือน นะ คุณไปปิดไว้ห้าวันนะต้องในระหว่างเราปิดไว้ห้าวัน สมมติว่า กรรมวาจาเนี่ยสิบหนึ่งเดือนเนาะแต่ว่าประพฤติยังไม่ถึงหรอกประพฤติแค่ แค่สิบห้าวัน แล้วก็ปกปิดไว้ ปกปิดไว้นานกว่านั้นเนี่ย นะปกปิดสมมติว่า ปกปิดไว้ นานนานกว่าสิบห้าวัน นะ นานกว่าสิบห้าวัน อ่า ก็เอาเอาเอาตัวใหม่เป็นตัวตั้งไปเลย เอาเอาตัวที่ต้องในระหว่างที่ปกปิดไว้ ปกปิดไว้ไอ้นานเนี่ยเป็นตัวตั้งเอาตัวเอาตัวเอาตัวต้นเดิมเนี่ยเป็นตัวรอง นะแต่ว่ายัดเข้าใส่ด้วยกันแต่เอาเอาเอาตัวใหม่เนี่ยมาเป็นตัวตั้งเพราะว่าตัวใหม่ปกปิดไว้ ไว้ไว้นานกว่าอย่างนี้นะครับ
แต่ขอเพิ่มไม่ได้เลยนะครับ หมายถึงว่าอ่ามันไม่อะไรนะที่เป็น อ่าที่ไม่ไม่ไปไปขอแบบมันไม่ซ้อนน่ะแต่ว่าเพิ่มวันน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าคุณต้องในระหว่างที่คุณประพฤติปริวาสอยู่หรือมานัตอยู่มันจะเป็นตัวใหม่ไม่ได้ถ้าจะเป็นตัวใหม่ก็คือ ทุกวันนี้วันนี้เราเก็บวัดทุกทุกรูปแล้วต้องในระหว่างนี้แล้วก็มาเปิดเผยหรือปกปิดไว้ แต่ว่าอาบัตินั้นยังมีอยู่ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าต้องอาบัติถ้าต้องอาบัติในที่ในระหว่างที่ประพฤติปริวาสเนี่ยต้องนอกนะต้องนอกนอกการประพฤตินะ อย่างนี้เราเก็บวัดไว้แล้วก็ต้องแล้วก็มาเปิดเผย หรือหรือปกปิดก็แล้วแต่ นะ ยิ่งถ้าเป็นเปิดเผยนี่ก็ยิ่งจะดีเปิดเผยเปิดเผยในในตัวตัวที่ต้องนอกนอกปริวาสเนี่ยแต่ว่า เวลาขอมานัตเนี่ย เอาตัวที่เปิดเผยในระหว่างที่เราประพฤติปริวาสเอามาเข้าร่วมกันครับในการประพฤติมานัตเพราะว่ามานัตเนี่ย ปฏิชนะมานัตเนี่ย ให้ให้มานัตกับผู้ที่ไม่ปกปิดอาบัติก็มาขอเข้ารวมกันเลยกับกับการประพฤติปริวาสของของเรา
ก็เป็นก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกใช่ไหมครับเป็นสมมติหกวันก็เป็นหกวันไปสิบสอง
ใช่ใช่ ไม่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 อันวันเดียวกันนั่นแหละแค่แค่ดึงตัว ดึงดึงมาหากันเฉยๆให้ประพฤติรวมกันเฉยๆมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีคำว่าปฏิฉันนานันจะอปฏิฉันนานันจะตัวที่ปกปิดก็มีตัวที่เปิดเผยก็มีในการประพฤติมานัตนั้น ผมขอรวมอาบัติที่ไม่ได้ปกปิดไว้เข้าในกรรมวาจานี้ด้วยนะครับ อาจารย์กรรมก็จะสวดแบบนี้ให้ ถ้าถ้าไม่มีตัวที่ปกปิดก็ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องบอกไม่ก็ ไม่ต้องสวดคำนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ
อันนี้หมายถึงว่าต้องตอนที่เก็บเสร็จ
ถ้าต้องตอนมานัตอันนี้ที่พูดถึงว่าต้องต้องตอนที่เก็บเก็บปริวาสเก็บมานัตแล้ว
ครับ
นะถ้าถ้าต้องตอนที่เก็บปริวาส ตอนที่ประพฤติปริวาสอยู่ก็มาขอกับมานัตได้เลยถ้าถ้าไม่ปกปิดนะตัวใหม่ที่ไม่ปกปิดก็มาขอขึ้นตอนขึ้นมานัตได้เลยยัดเข้ารวมกันกับมานัต ปริวาสเดิมเราได้เลย
ถ้า
ส่วนถ้าต้องในต้องในมานัตล่ะ เอามาเอามาเอาเอาเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าได้ทำสังฆกรรมผ่านไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ต้องออกกำพันตัวเดิมไปใหม่ตัวเดิมออกให้หมดก่อน
เรามาขอมัน
แล้วมาขอมานัตตัวนั้นใหม่ มันคนละตัวกัน
แล้วถ้าปกปิดไว้ถ้าปกปิดไว้นี่ก็คือเริ่มใหม่หมดเลยว่าอย่างคือครั้งต่อไปอ่ะ
คนละวาระ อ่าใช่ครับใช่ครับถ้าปกปิดไว้ในในระหว่างที่ประพฤติมานัตเอาเข้าไม่ทันแล้วใช่ไหมก็มาขอแบบอ่าปกปิดไว้กี่วันก็มาอยู่ปริวาสเท่าวันที่ปกปิดไว้นั่นแหละ อย่างนี้นะครับ คือตามตัวใหม่ไปเลย เข้าตัวนี้แล้วออกตัวนี้เข้าตัวนี้ออกตัวนี้ได้ถ้ามันถ้ามันไม่สามารถลงกันได้ นะครับถ้าลงกันได้ก็เอามาเข้ากันแล้วก็ออกไปพร้อมกัน ก็จะจบไว้ตรงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะ ครบสามวันแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครบสอนสามวันนะครับก่อนจะจบตรงนี้ก็พูดอย่างนี้ก่อนว่าทิ้งท้ายไว้ว่า อย่างที่ท่านว่าที่มหาท่านว่าไว้ นะว่า มันมีการออกกับออกออกไม่ออกเนี่ยมันมีอยู่ว่าตอนนี้ข้อความหนึ่งท่านบอกว่าไม่ในอรรถกถาท่านบอกว่า เรา ปกปิดไว้นานวัน แล้วมาขอทำกรรมเนี่ยให้สวดกรรมวาจาบอกว่า ไม่นานวัน สมมติว่าปกปิดไว้สิบวันรู้ว่าปกปิดไว้สิบวันแล้วมาขอทำกรรมว่าห้าวัน แล้วก็ประพฤติปริวาสมานัตอัพภานออกไปเลยอย่างนี้ไม่ออก เพราะว่าคุณปกปิดไว้สิบวันแต่คุณมาทำกรรมว่าห้าวัน
อันนี้ไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกนะครับเพราะว่ากรรมกรรมวาจามันล็อกไว้แล้วว่าคุณขอห้าวัน ส่วนการอยู่เผื่อเอ๊ะผมปิดสิบวันแต่ผมขอห้าวันแล้วผมอยู่เผื่อไปได้ได้ไหมจนถึงสิบวันนั้นไม่เอาไม่เอา เพราะว่ากรรมวาจามาล็อกไว้ว่าห้าวันแล้ว นะ
สมมติมัน
การอยู่เผื่อก็คืออยู่เผื่อเพื่อเพื่อห้าวันที่มันอาจจะขาดก็ได้อยู่เผื่อไม่ใช่ว่าอยู่เผื่อแบบ แบบแบบที่ว่านี้
ระยะยาวแต่ถ้า
นะ
คือ
ยกเว้นแต่ เรา เราเราไม่รู้แล้วเราอยู่ เราอะไรนะ
ไม่เป็นประมาณไม่เป็นประมาณแค่ เอาแค่ว่าคุณปิดอาบัติไว้นานมาทำกรรมว่าไม่นานไม่ออก
ใช่
แค่นี้นะครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าบอกว่าปิดอาบัติว่า
ปิดอาบัติว่า อาบัติที่เปิดเผยนี่อันที่สองจำพวกจำพวกที่สองคือ
ว่าน้อย
มันจะมีสี่อย่างกลับกัน ปกปิดอาบัติไว้นานมาทำกรรมว่าไม่นานไม่ออก ปกปิดไว้นาน นะปกปิดไว้
น้อยไม่นาน
ปกปิดไว้ไม่นาน
ใช่ครับ
มาทำกรรมว่านาน
ไม่ออก
แล้วก็อันนี้ออกเข้าใจไหมครับนี่คู่ที่หนึ่งคู่ที่สอง เปิดเผยอาบัติ
ใช่
เปิดเผยอาบัติ
แล้วบอกว่า
มาทำกรรมว่า
ไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผย
ไม่ออก
ออกไหม
ไม่ออกครับ
นะทำเปิดเผยอาบัติ คือเปิดเผยแล้วแหละเปิดเผยคือไม่ต้องเข้าปริวาสมาประพฤติ มานัดเลย
แต่คราวนี้มา
ถ้าถ้าไปประพฤติปริวาสก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ายังไงเสียมันก็ประพฤติ ประพฤติเผื่อไว้ประพฤติไว้ประพฤติอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าว่า ปกปิดล่ะ นะถ้าปกปิดแล้ว
ไม่ได้บอก
มามาขอแบบว่า มาขอแบบไม่ปกปิด นะปกปิดจริงๆปกปิดน่าจะอยู่ปริวาสใช่ไหมหนึ่งวันก็ต้องปกปิดก็ต้องอยู่หนึ่งวันแต่นี้มาขอแบบไม่ปกปิดคือคืออบริชนะมานัดเลยมาออกขึ้นมานัดเลยอย่างนี้ไม่เป็นอันออก เพราะว่าปกปิดไว้
คือแบบถ้านับราตรีผิดนะครับแบบจำแบบว่าสมมุติมันเก้าวันอย่างเงี้ยเอ้ยมันสิบวันอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเองนับไปเก้าอย่างเงี้ย
ก็ต้องมาตามที่คุณปริญญาว่าเก้าวันสิบวัน
ที่เราจำได้เยอะที่สุด
อ่าก็ต้องคือคนที่จะตอบคำถามมัน
มันคลับคล้ายคลับคาครับมันแบบว่าอะไรว่ามันคิดไม่ออกประมาณ
อืม อ่าก็ต้อง
คลับคล้ายคลับคาเก้าวัน
ก็ต้องให้บอกก็ต้องอยู่เผื่อไว้ตัวเองก็ต้องเอ๊ะมัน อ่า คือคือถ้ามันทำกรรมไปแล้วเนี่ยมันมันจะมันจะล้มกรรมไม่ได้นอกเสียจากว่ากรรมนั้นจะจะวิบัติอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งถึงจะล้มกรรมได้กรรมที่จะไม่เป็นธรรมถ้ากรรมเป็นธรรมแล้วเนี่ยมันจะล้มกรรมไม่ได้ นะครับก็ต้องไปออกใหม่
ออกเข้าใหม่
อ่า ทำใหม่ ถ้าถ้ากรรมไม่ไม่วิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ให้ก็ดี คนผู้เป็นวินัยธรก็ดีคนที่มามามาเข้าเนี่ย ก็ต้องเปิดเผยให้หมดเลยมีอะไรก็บอกกันอย่าปกปิดกันนะครับไม่ต้องอายว่า พยายามนึกคิดให้ดีนะไม่ใช่ว่า อย่างเช่นป่าทั่วไปใช่ไหมก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็มาขอมาเป็นนักล่าปริวาสเท่านั้นเองนะโดยหรือหรือเป็นก็แต่แต่ว่าไม่ไม่เปิดเผยหมด
ไม่ใช่ อาจารย์ครับ
กักกักไว้อย่างนั้นนะนะครับ
อาจารย์ครับแล้วเราแล้วเราแบบ สมมุติว่าเราไปขอไปเรื่อยเงี้ยแล้วมันมีอาบัติไหมครับ
ยังไงนะครับ
แบบสมมุติว่า เนี่ยสมมุติว่าเราออกอาบัติแล้วใช่ไหมครับแล้วเราไปขออีกอะขอปริวาสเองครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ
ไม่ได้เพราะว่า คุณต้องรู้ว่าคุณมีอาบัติ ที่ยังไม่ได้ออกใช่ไหมที่ยังเอาเข้าเอาเข้ารวมกันอย่างที่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหม แล้วค่อยไปทำได้ฉะนั้นถ้ามันสะอาดไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องคือมันสะอาดไปแล้วไม่ต้องไปเช็ดหลายครั้งหรอก มันสะอาดแล้วอ่ะ
ถ้าเราถ้าเราแบบไปขอเนี่ยแบบ ไปขออีกเรื่อยๆอ่ะไปแบบนักนักล่าปริวาสอะ
คือ มันก็เป็นนักล่าปริวาสไปแค่มัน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 ไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ความมีปัญญานะไม่ใช่ลักษณะของผู้มีปัญญา
แล้วคราวนี้มันต้องอาบัติตัวไหนเพิ่มไหม
ไม่ไม่เพิ่มไม่เพิ่มเพิ่มแค่ว่าอะไรล่ะ ถ้าไปไปทำอย่างนั้นคือไปทำกรรมที่ พระที่ทำกรรมนะตัวเองจะมีโทษพระที่ทำกรรมให้จะมีโทษเพราะว่าทำกรรมกับคนไม่มีกรรม นะครับ ลงกรรมกับคนที่ไม่มีกรรมที่ที่เขาไม่ปฏิญญานะครับ นะจะทำอะไรก็ต้องปฏิญญาอย่างเช่น
แต่ แต่เรา
ที่ต้องสอบสวนก็เพราะว่าทำตามปฏิญญาที่ให้มาคำสอบสวนนะครับคำให้การ
แต่แต่คนไม่ขอคนไม่ขอไม่มีโทษแต่พระผู้เป็นอาจารย์
พระที่ทำกรรมนั่นแหละจะมีโทษว่าทำกรรมโดยไม่สอบสวนไม่ไม่ ไม่ไม่สอบสวนไม่ถามก่อนแล้วก็ให้กรรมนะครับ
ครับขอ
ครับคือมันจะมีองค์โจทย์กับองค์ผู้ถูกโจทย์โจทย์แล้วลงลงกรรมให้นะครับอย่างนี้
เอาขอคำถามสุดท้ายครับอาจารย์สมมติเนี่ยผมประพฤติยี่สิบสามวันใช่ไหมครับประพฤติยี่สิบสามวัน แล้วก็ขอมานะแล้วออกกับพานไปแต่พอไป
ระลึกอีกระลึกนึกถึงอีก
ไป ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว
ไม่ถูก
ผ่านไปแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะสามสิบวัน
ได้ <laughs>
ผมว่าผมว่าผมมาเก็บอีกเจ็ดวันใช่ไหมครับ มาเก็บมาเก็บเพิ่มอีกเจ็ดวันไปนะ
เก็บกาแฟทีหลังเก็บหลัง
ไม่
แล้วก็ขอมานะ
หลังได้ไหมครับนับนับรวมกับอันเก่าให้มันครบ
รายปี
ไม่ได้
อ่า
จะมาขอเพิ่มใหม่
อย่างละสองตอนสองตอน
ขอล้มใหม่
มันต้อง
แต่
นะ
สามสิบเลยไม่ใช่เหรอ
ว่า
ไม่ล้มไม่ล้มอันนั้นจบไปแล้วมันก็เพิ่ม
ไม่ล้มเลยมาขอประพฤติใหม่
เพิ่ม
นึกได้เฮ้ย
เพิ่มเจ็ดวันนึกได้
นึกแบบว่าเฮ้ยผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วมันสามสิบวันนี่หว่าไม่ใช่ยี่สิบสาม
เดี๋ยวพอเขาผ่านแล้วครับ
แล้วกลับมาเก็บอีกเจ็ดวัน
ก็ นึกได้
ได้ได้ได้
ได้ไหมครับ
เก็บได้เลยครับแบบนี้
ได้ได้ได้ เพราะกรรม
ไม่ใช่ครับอาจารย์
กรรมที่มานัตก็ไม่กรรมที่เป็นมานัตก็ก็ไม่สำเร็จอภานก็ไม่สำเร็จแต่ว่าปริวาสสำเร็จอยู่
ปริวาสยังอยู่
สำเร็จ
อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ ครับ
เพราะมันไม่ชอบใช่ไหมครับ
ครับมันไม่ชอบด้วยด้วยนั่น
อ๋อมานัตมานัตคือคือคือเราตัดมานัตทิ้งไปกับอัมพานทิ้งไป
ครับ หรือจะล้มใหม่ก็ก็ได้นะครับล้มขอทำใหม่
เรียกหนึ่งเลยเหรอถ้าล้มใหม่
อ่าขอทำใหม่ก็เข้าตามที่
ที่คิดได้
คิดว่าคิดว่าจะบริสุทธิ์เท่า
แต่แต่ไอ้คำขอผมต้องใช้แบบเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้แบบเดิมไหม
ล้มกรรมใหม่
อ๋อ
แต่ว่าก็ล้มยากครับเพราะว่าอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมัน ทุกกรรมทุกอย่างมันสำเร็จเป็นกรรมไปหมดดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะมา อย่างเช่นกรณีที่ว่าทำไมถึงล้มได้ล้มมานัตกับอภานเพราะว่าปริวาสมันไม่บริบูรณ์นะครับ นะมันก็ ปานัตก็ไม่บริบูรณ์อภานก็ไม่บริบูรณ์ด้วย นะครับ
แต่ปริวาสบริบูรณ์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ไอ้ที่อยู่มาอ๋อเป็นแบบ
ผมเข้า
มันก็จะเหมือนกับพวกสุทันตปริวาสนั่นแหละเพราะเราไม่รู้แน่ชัดหรอกแต่ว่าประมาณนี้แหละ แล้วก็อยู่ไปเลย ประมาณสองเดือนพออยู่ไปอยู่ไปเอ๊ะเดือนเดียวนี่นะก็อยู่หนึ่งเดือนแล้วก็ออก มานัตอภานก็ก็ก็บริสุทธิ์ได้
แล้วมันเก็บได้แบบว่ามีกำหนดไหมครับว่ากรณีเท่าไหร่ สมมุติผมอยู่ไปปริวาสไปสามสามสิบวันอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ผมไม่ขอมานัตเลยอาพานแล้วทีนี้พอ
บางบางอ่า
พอ ประมาณออกพรรษาเงี้ยค่อยไปขอมานัตแล้วออก
ได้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 เก็บวัดไว้เก็บวัดไว้
แบบนั้นได้ไหม
เก็บวัดไว้นะครับ
อ๋อขอปริวาสไปเรื่อย
แต่อย่าเพิ่งตายในระหว่างนะครับอย่าเพิ่งมรณภาพในระหว่างนะ เดี๋ยวจิตเศร้าหมองแล้วมีไปไม่ดีนะครับเพราะว่าจิตเศร้าหมองมีเพราะว่า ติดข้องเรื่องอาบัติที่ยังไม่ออก นะครับถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับถ้าจิตเศร้าหมองก็โอ้ยกังวล นะ อาบัติยังไม่ออกเลยป่วยซะแล้วนะเก็บไข้แล้ว
ขับรถกลับไปรถชน
เออนั่นแหละนั่นแหละใจเศร้าหมองถ้าถ้าไม่เศร้าหมองก็ชำระจิตให้บริสุทธิ์ก็ยังยังได้อยู่นะครับขึ้นอยู่กับ
<laughs>
ใจที่เป็นกุศล
บางทีมันไม่ต้องมันก็ลังเลสงสัยกังวลแบบมันกังวลมากครับ มัน
เอาแค่นี้ก่อนเนาะนะครับ
ๆเลยมาเก็บคืนเนี่ย
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ต่อ